ขอบคุณพระเจ้านะคะ ขอบคุณทีมนมัสการนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรทีมนมัสการนะคะ ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้านะคะ ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มาจากพระเจ้านะคะขอพระเจ้าอวยพรนะคะ ก็ ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าช่วงนี้ก็ เป็นช่วงแบ่งปันพระพรนะคะ พระพรที่มาจากพระเจ้านะคะ ที่ ช่วยเหลืออะไรเรานะคะ ที่6 วันที่ผ่านมาเราเห็นพระคุณความรักที่มาจากพระเจ้ายังไง ให้เรามา แบ่งปันนะคะและร่วม ที่จะเสริมสร้างถวายเกียรติกับเรานะคะ มา แบ่งปันพระพรที่มาจากพระเจ้านะคะ เชิญนะคะ ถ้าพี่น้องมีภาระใจอยากถวายเกียรติพระเจ้า เชิญพี่น้องมาแบ่งปันพระพรนะคะ ข้าพเจ้าคิดว่าพระพรพระเจ้ามีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องชาวนานะคะ ก็ได้รับ ส่วน ที่มาจาก การมาจากรัฐบาลนะคะ ก็พระเจ้าให้แล้วนะคะ ก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับการเลี้ยงดู ถึงฝนจะตกยังไงนะคะ ถ้าเรามีพระเจ้าเราจะวางทุกอย่างลงนะคะ ข้าพเจ้าก็เดือนหนึ่งแล้วนะพี่น้อง ได้กรีดยางประมาณ2 วันนะพี่น้อง ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะ แต่เราก็ มีพระเจ้า พระเจ้าก็เลี้ยงดูนะพี่น้องให้มีงานทำตลอดนะคะ ก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้ที่เราถึงเราจะมีปัญหา แต่วันนี้เราก็มีสติปัญญา สติสัมปชัญญะที่มาจากพระเจ้า ให้เรามาหาพระเจ้านะคะ เราวางปัญหาทุกอย่างไว้นะคะ ถึงปัญหานั้นเราจะแก้ไขไม่ได้ นอกจากการอธิษฐานนะคะ ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะ เรื่องที่เราไม่อาจจะคาดคิดได้มันก็เกิดขึ้นนะคะ มันเป็นเรื่องใกล้ตัวมากนะพี่น้อง เราไม่คาดการอะไรล่วงหน้าได้เลยนะคะ นอกจากวันต่อวันกับพระเจ้าเท่านั้นนะคะ เพราะทุกอย่างใกล้จะอวสานแล้วนะคะ ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะ ก็ขอหนุนน้ำใจพี่น้องนะคะ ให้เข้ามาพักพิงในพระเจ้านะคะ เพราะพระเจ้าคือความรักนะคะ ก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้ที่ได้มานั่งอยู่ตรงนี้นะคะ ข้าพเจ้าคิดว่าถ้าโดยเนื้อหนังแล้วนะ เราคงไม่มานะเราคงจะอยู่ร่วม ที่ หนองน้ำนะคะ เพื่อจะรอดูศพน้องคุณนะคะ แต่วันนี้เรามีพระเจ้านะคะ ให้เราวางทุกสิ่งลงนะคะ ให้เรามาถวายเกียรติกับพระเจ้า มาสรรเสริญพระเจ้าแล้วทุกอย่างก็ขอให้พระเจ้าทรงนำการช่วยเหลือที่มาจากพระองค์นะคะ ในวันนี้เชิญค่ะ พี่น้องมีไหมคะ ขอบคุณพระเจ้านะคะ
สวัสดีค่ะพี่น้องก็อยากขอบคุณพระเจ้านะพี่น้องทุกวัน ก็ได้แต่อธิษฐานกับพระเจ้า พี่น้องก็รู้ว่า ใกล้จะอวสานไปกับที่อาจารย์เทศนาเมื่อเช้าเนี่ยแบ่งปันพระพร แบ่งปันพระคำเนาะเพราะว่าพระเจ้าตรัสสิ่งไหนก็สิ่งนั้นก็จะเกิดขึ้นแต่ยังไม่ถึงเวลาของพระเจ้า แต่ให้เราตระหนักว่ามัน จะสิ้นยุคแล้วพี่น้องเหตุการณ์ทุกเหตุการณ์นี้ก็ จะเกิดขึ้นมาฉะนั้นให้เราใกล้ชิดติดสนิทกับพระเจ้า เราอย่าไปวิตกกังวลอะไรทั้งสิ้น พระเจ้าเป็นโล่เป็นกำบังให้เรา เชื่อวางใจพระเจ้าให้เราอธิษฐานกับพระเจ้าทุกเช้าทุกเย็นนะ พี่น้องเชื่อว่าพระเจ้าไม่ทอดทิ้งเราหรอก เพราะว่าเหตุการณ์ทุกเหตุการณ์ไม่น่าไว้วางใจ ให้เรารู้ว่าพระเจ้าใกล้จะเสด็จมาแล้วถ้าเราไม่ใกล้ชิดติดสนิทกับพระเจ้าเนี่ยเราจะไม่ได้ไปด้วยกับพระเจ้าฉะนั้นอย่าให้เรา ห่างไกลกับพระเจ้าให้เรา อยู่ที่บ้านก็ดีอยู่ที่ไหนๆก็ดีให้เรามีพระเจ้าเป็นศูนย์กลางในจิตใจจิตวิญญาณให้เราระลึกถึงพระคุณพระเจ้าเสมอไม่มีอะไรที่จะยิ่งใหญ่ไปกว่านี้เราได้ยินเสียงระเบิด เสียงปืนอะไรต่างๆเราว่ายิ่งใหญ่ดังแล้วแต่พระเจ้ามาดังกว่านั้นอีกพี่น้องดังยิ่งกว่าฟ้าผ่าอีก พี่น้องทุกคนจะกลัวหมดเลยแหละแต่เราไม่ต้องกลัวเพราะว่าพระเจ้าทรงตรัสไว้แล้วว่าจะดูแลลูกของพระองค์จนกว่าพระองค์จะเสด็จกลับมาก็อย่าให้เราขอบคุณพระเจ้าแม้เราเหลือเพียงน้อยนิดก็ตามแต่ถ้าเราประกาศเรื่องราวของพระเจ้าออกไปเนี่ย ทุกคนก็จะได้ยินได้ฟังได้รับรู้ว่าโลกของเราจะอวสานแล้ว ก่อนที่จะอวสานเราต้องเจอเหตุการณ์ร้ายๆต่อไปจะเจอยุคกันดารอาหารนี่เรายังไม่ถึงกับกันดารอาหารอาหารเรายังมีอยู่ มีกินอยู่ ก็ขอบคุณพระเจ้านะพี่น้องที่เรามีพระเจ้าที่เป็นองค์พระผู้ช่วยที่คอยช่วยเหลือเราทุกสถานการณ์ ก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะ
ขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับคำหนุนใจที่ ก็จะประเมินภาพเมื่อวานนะคะเมื่อถึงเวลาคับขันนะพี่น้องเราขาดสติจริงๆนะเมื่อวาน ตอนช่วงบ่ายนะคะพี่น้องก็ทำงานอยู่ทีนี้โทรศัพท์ก็ไม่ได้ถือ ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะ อุ๊เขาก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์ตามหาข้าพเจ้ากับพ่อประสิทธิ์ลุงดอนนะคะก็อยู่ที่ถนนทีนี้ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะ เมื่ออุ๊ก็ตะโกนมาว่าน้องคุณน้องคุณจมน้ำเนี่ย ให้ลุงดอนไปที่หนองน้ำหน่อยค่ะ พ่อประสิทธิ์ก็ถือ ถังปุ๋ยนะพี่น้อง ข้าพเจ้าก็บอกวางลงวางลงก่อนแล้วค่อยค่อยวิ่งลุงดอนก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาก็จะออกทางนี้ข้าพเจ้าก็บอกว่าไปไม่ได้ทางนี้ไปไม่ได้ทางตันกลับกลับลุงดอนก็ไม่รู้นะคะเพราะเราขาดสติสัมปชัญญะตอนนั้นคือเราตกใจไงพี่น้องจะไปทางไหนก็ไม่รู้นะคะก็ จอดรถรับพ่อประสิทธิ์ไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็ขอบคุณพระเจ้านะคะพ่อประสิทธิ์ก็ถือ <laughs> ถังปุ๋ยวิ่งตามลุงดอนนะคะคนนู้นก็จะออกทางตันไปไม่ได้คนก็ขอบคุณพระเจ้านะคะก็ด้วยความตกใจนะคะเราตอนนั้นเราไม่นึกถึงอะไรเราไม่รู้ไม่ขอบคุณพระเจ้าก่อนนะคะเรานึกถึงแต่คนที่จมน้ำนะเมื่อวานนี้ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะทุกกรณีที่เหตุการณ์เข้ามาข้าพเจ้าก็ไม่เคยคิดว่ามันจะเป็นแบบนี้นะคะขอบคุณที่เราได้ อยู่ร่วมกับน้องคุณนะคะ เป็นเวลา 2-3 เดือนนะคะก็ขอบคุณพระเจ้าที่เราถึงเราจะไม่เป็นญาติกันแต่เรามีความรัก ได้เลี้ยงดูได้กอดเขาได้ บางครั้งก็ได้เช็ดน้ำตาให้กับเขานะก็ เป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวของเขานะคะถึงเราจะไม่ใช่พี่น้องกันแต่เราก็มีความรักให้กันนะคะอย่างน้อยๆวันนี้อยากหนุนใจพี่น้องนะคะที่เป็นผู้เชื่อแล้วให้กลับเข้ามาหาความรักของพระเจ้านะคะเพราะเวลามันก็ใกล้จะอวสานนะคะเราไม่มีเวลาขนาดน้องคุณเขาอายุเพิ่ง13ปีนะคะเขาก็ได้จากเราไปอย่างไม่มีวันกลับนะคะก็ขอให้เราเข้ามาหาพระเจ้านะคะ มา ให้พระเจ้าปกป้องคุ้มครองเรานะคะขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับทุกเหตุการณ์ที่เข้ามานะคะโอ้ข้าพเจ้านะข้าพเจ้าเผชิญทุกสิ่งโดยพระองค์ผู้เสริมกำลังจริงนะคะขอพระเจ้าอวยพรนะคะเชิญค่ะ
ฮาเลลูยา ฮาเลลูยาก็คือว่า ก็ขอบคุณพระเจ้าเนาะก็เรื่องที่ละค่ะ ก็เขาร้อง130,000ไร่ละ130,000ทีนี้เราก็ต่อเขาก็ให้ ล้าน เราก็อยากให้พี่น้องอธิษฐานช่วยให้ ดลจิตดลใจให้เขา ลดราคาให้กว่านี้หน่อยก็ขอบคุณพระองค์เนาะก็อธิษฐานตลอดมาเนาะ เขาก็อยากขาย เราก็ว่าอยากได้ก็อยากได้อยู่แต่ว่าราคามันสูงมากนะเราก็ขอลดต่อบอก มัน10 ไร่กว่าเพิ่นบอกว่าลดสุดแล้วก็ขอพระเจ้าทรงเมตตาที่ดลจิตดลใจให้เจ้าของที่เขา เห็นใจ เห็นใจเราเนาะว่าโอ้ ลดให้เขาหน่อยเพราะว่าแต่ก่อนเราเป็นผู้ดูแลให้เขานะ เขาก็บอกเขาก็คุยมาเขาบอกว่า เขาไปกินเลี้ยงก็เพื่อนๆเขาก็ถามว่าขายไหม ได้ยินว่าจะขายที่เขาก็บอกว่าไม่รู้เขาอ้างหรือเปล่าเนาะเขาบอกว่าโอ้ให้คนที่เขาดูแลที่เขาอยู่ใกล้ๆเขาอยากได้ เขาถามซื้อมาว่า คอยดูก่อนว่า คนที่อยู่ใกล้ที่เขาเคยดูแล ใกล้บ้าน ก่อนเขาบอกมางี้เนาะเขาก็บอกโอ้ลดได้ไหม สุดลดแล้วเขาบอกว่า1 ล้าน ก็ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาเนาะที่จะดลจิตดลใจให้เจ้าของที่เขาเห็นใจเราคือลดราคาให้เราบ้างก็ขอบคุณพระเจ้าเนาะให้พี่น้องอธิษฐานช่วยหน่อยค่ะ
ฮาเลลูยาฮาเลลูยาสาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาวันนี้ลูกอธิษฐานเผื่อแม่นงรักครอบครัวแม่นงรักที่พระเจ้าที่จะเมตตาให้เราที่จะได้ลดราคาที่มาจากพระองค์ให้เราที่จะได้ที่แห่งนี้มาครอบครองเป็นการทรงนำการช่วยเหลือที่มาจากพระเจ้าพระองค์เจ้าข้าวันนี้พระเจ้าดลจิตดลใจ
รวมกลุ่มฮาเลลูยาก็ขอบคุณพระองค์ขอบคุณพระบิดาเจ้าเนาะ ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาให้ ดลจิตดลใจให้เจ้าของที่เขา ที่ลดให้เรา ก็ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาเราด้วย ขอบคุณพระองค์ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาด้วย ขอบคุณพระองค์ทุกสิ่งทุกอย่างมอบกับพระองค์พระบิดาเจ้าค่ะ
แต่ต้องหัวใจของผู้ที่จะ ขายให้กับเราให้เขาได้ลดราคาตรงนี้เพื่อเป็น
ก็ขอบคุณพระองค์ขอบคุณพระบิดาเจ้า
ราคาที่มาจากพระองค์ขอพระเจ้าอวยพรขอบคุณพระองค์ในนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
ในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน อาเม น
ฮาเลลูยา ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้านะคะ ถ้าสิ่งไหนพระเจ้าจะให้เราครอบครองพระเจ้าจะให้เรานะคะก็ขอบคุณพระเจ้าให้ระวางใจในพระเจ้านะคะมีไหมคะเชิญค่ะ ขอบคุณสิขอบคุณ
ฮาเลลูยาสรรเสริญเจ้าสรรเสริญพระองค์ พี่น้องคือก็อยากหนุนใจพี่น้อง ช่วยอธิษฐานเผื่อครอบครัวของน้องคุณด้วยคือ มีความทุกข์ใจมากตอนนี้พี่น้องคือโทรศัพท์เข้ามาหา บ่อยครั้งเหลือเกินเพราะว่าคือเขาขาดที่พึ่งพี่น้องคือเขาเป็นคนที่อยู่ภูสิงห์ใช่ไหม แต่เขาเองไปอาศัยอยู่บ้านใกล้กับผมซึ่งผมก็เป็นคนที่ จัดการหางานหาสวนยางให้ ดูแลให้ทำอยู่ คือที่พึ่งเดียวของเขาในตอนนี้คนที่เพื่อนร่วมบ้านที่ดีก็คือครอบครัวของผมเองซึ่งที่อื่นไม่มีเลยเป็นคนแปลกหน้าและเป็นคนต่างถิ่นด้วย ขอพี่น้อง หนุนใจพี่น้องร่วมกันอธิษฐานอีกครั้งหนึ่งพี่น้องครับผมมีภาระใจมากๆฮาเลลูยาสาธุการแด่พระเจ้า
ฮาเลลูยาสาธุการแด่พระเจ้าพระเจ้าเมตตา
พระบิดาที่รัก ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาครอบครัวของลุงสายพระสอนด้วยเถิดพระองค์เจ้าข้าที่ตอนนี้มีความทุกข์ใจมีความยากลำบากคับแค้นใจในเรื่องที่น้องคุณที่กำลังสูญเสียอยู่ในเวลานี้พระองค์เจ้าข้าขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาปกปักรักษาคุ้มครองชีวิตและครอบครัวของลุงสายซึ่งเป็นผู้ปกครองของน้องคุณพระองค์เจ้าข้าขอพระองค์ทรงโปรดเสริมกำลังเขาให้เขาที่มีสติมีความคิดที่จะดำเนินชีวิตอยู่ในครั้งต่อไป ขอพระองค์ทรงนำประกาศข่าวประเสริฐผ่านผู้ประกาศของพระองค์ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวของข้าพระองค์ทั้งหลายพระองค์เจ้าข้าที่จะประกาศข่าวดีและนำเขามาสู่สันติสุขในพระองค์อธิษฐานกราบทูลพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนพระเจ้าสรรเสริญพระองค์
ขอบคุณพระเจ้าถ้าไม่มีเราจะถวายทรัพย์นะคะเราจะถวายทรัพย์คืนสู่ท้องพระคลังของพระเจ้านะคะ
ชีวิตเราพระเจ้าทรงสร้าง เป็นหนทางให้ไปสู่สวรรค์ ความการุณพระคุณพระธรรมสมควรเราทานสรรเสริญโมทนาพระบิดาพระบุตรพระวิญญาณอันเลิศล้ำพระองค์พระคุณพระธรรมสมควรประจำชื่นช่ำในฤทธิธาในพระนามพระเยซู ทรงเอ็นดูชาวประชา ความบาปที่เราเคยทำเป็นประจำพระองค์ทรงไถ่ แม้ที่มีมลทินไปดูหมิ่นก็ช่างไปพระองค์ทรงใช้อภัยพวกเรา ความซึมเศร้าพวกเราหายไป ฮาเลลูยาต่อไปเชิญคุณพ่ออธิษฐานเผื่อ ทรัพย์ด้วยครับ
ขอพี่น้องทุกคนที่ได้ถวายทรัพย์ขอให้คริสตจักรของเรา เงินที่ถวายมานี้ให้มีออกดอกออกผลเป็นคริสตจักร ให้มีแต่ความร่มเย็นเป็นสุขพี่น้องทุกคน อย่าให้มีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนให้เจริญเติบโตทุกคนให้เขาได้เป็นพระพรของพระเจ้าตลอดไปขอพระเจ้าอยู่เบื้องบนจงมาดูแลเขาด้วยให้มีแต่ความสุขความเจริญขออธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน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 ขอบคุณพระเจ้า
นะครับก็เราได้มีโอกาสได้มา นมัสการพระเจ้าร่วมกันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็วันนี้ก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องไปค่ายด้วยกันนะครับเชิญคนข้างๆหน่อยไปค่ายด้วยกันนะครับ